ตึกนี้จะอยู่เองก็สะดวกจะค้าขายก็เห็นชัด แถมยังติดทางขึ้นทางด่วน M แปดสิบเอ็ด อีกต่างหาก ทำเลดีๆแบบนี้หาที่อื่นไม่ได้อีกแล้ว นี่เป็นตึกแถวคู่ที่อยู่ติดกับทางด่วนใหม่ M แปดสิบเอ็ด ทำเลตึกใกล้กับวัดพะเนียงแตก ในอนาคตจะมีคนเห็นตึกนี้วันละ หนึ่งหมื่น คนขึ้นไป โดยตึกนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลมาบแค อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ตึกนี้ได้เนื้อที่ดินกว้างถึง สี่สิบสี่ ตารางวากันเลยทีเดียว ส่วนพื้นที่ใช้สอยกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตร ฟังก์ชันภายในตึกประกอบไปด้วย เจ็ด ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น ที่จอดรถด้านหน้าตึกจอดได้ สอง คัน ด้านข้างตึกได้อีก หกถึงแปด คัน ภายในตึกยังได้รับการทาสีทั้งภายในและนอกใหม่ทั้งหมด นอกจากนี้ตึกนี้ยังได้รับการปรับเรื่องระบบไฟฟ้าและระบบประปาพร้อมอยู่แน่นอนครับ ถ้าคุณอยากมีบ้านดีๆแบบนี้ เรายังมีให้เลือกอีกเพียบ เรารีโนเวทบ้าน ขายมาแล้วมากกว่าพันหลัง หากคุณสนใจโซนไหนอยากมีบ้านฟังก์ชันแบบไหน คอมเมนต์มาได้เลยครับ